สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ เล่นว่านอ่านตำราตอนที่สองร้อยยี่สิบสามว่านเสวตฉัตร ว่านตัวนี้ไม่เคยได้ยินชื่อ เราเคยได้ยินแต่ว่านพญาปัสเวตซึ่งเป็นบอนสีต้นเล็กๆนะคะ ว่านเสวตฉัตรใบหัวต้นเหมือนต้นขมิ้น แต่หัวเล็กกว่า ครีบใบขาวหัวมีสีเหลืองอ่อน ดอกเหลือง ใช้ในทางเมตตามหานิยมอย่างยอด เราว่าว่านต้นนี้เป็นต้นเดียวกับว่านห้าร้อยนางหรือว่านมหาจักรพรรดิ เพราะว่าคุณสมบัติตรงกันหมดเลย แต่เราก็อยากบันทึกเอาไว้ว่ามีตำราเล่มหนึ่งก็คือตำราอาจารย์ชั้น เรียกว่านต้นนี้ว่าว่านเสวตฉัตร